เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเขย่ากระบวนการยุติธรรมเลยนะคะล่าสุดมีกรณีที่ผู้ต้องหารายหนึ่งนะคะนำหลักฐานยื่นให้กับบก.ปปป.ค่ะให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ก่อนหน้านี้ได้เรียกเงินเพื่อเลื่อนชั้นให้เป็นนักโทษชั้นดีนะคะซึ่งผู้ต้องขังรายนี้ค่ะเขาติดอยู่ในคดีฆ่าคนตายซึ่งโทษเดิมเนี่ยจะต้องอยู่ที่ ยี่สิบสาม ปีกับอีกเดือนกว่าเศษทีนี้พอมีการจ่ายเงินไปมูลค่ากว่า สอง ล้านบาทนะคะทำให้เขาเนี่ยได้พ้นจากการเป็นผู้ต้องขังก็ติดคุกจริงๆไม่แค่สามปีกว่าเท่านั้นนะคะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพาอดีตผู้ต้องขังชายในคดีฆ่าคนตายซึ่งเคยถูกควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำจังหวัดแห่งหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพิ่งจะพ้นโทษมาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการกองปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าบก.ปปป.ให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่เรือนจำที่เรียกรับเงินจำนวน สอง ล้านบาท เพื่อแลกกับการเลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นดีโดยมีหลักฐานการโอนเงินตรงเข้าบัญชีเจ้าหน้าที่เรือนจำรายนี้และได้มีการซัดทอดถึงผู้ร่วมขบวนการด้วยนะคะ นายอัจฉริยะกล่าวค่ะว่าช่วงที่ผู้เสียหายถูกควบคุมตัวในเรือนจำดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่เรือนจำนายหนึ่งอ้างว่าสามารถกระทำการดังกล่าวได้แต่ต้องแลกกับการจ่ายเงินเป็นค่าตอบแทนซึ่งตกครั้งละประมาณ หนึ่งหมื่น ถึงหลักแสนบาทโดยอ้างว่าต้องนำไปจ่ายให้กับเรือนจำกรมราชทัณฑ์และคณะกรรมการพิจารณาซึ่งที่ผ่านมาอดีตผู้ต้องขังรายนี้ยินยอมจ่ายเงินให้หลายครั้ง รวมมูลค่าในครั้งนี้นะคะแล้วก็ครั้งที่ผ่านมากว่า สอง ล้านบาทก็มีทั้งจ่ายเงินสดแล้วก็ให้ญาติโอนเงินให้โดยตรงผ่านบัญชีธนาคาร ห้า ครั้ง ซึ่งก็มีการเลื่อนชั้นแล้วก็ลดชั้นอยู่จริงค่ะขึ้นกับการจ่ายเงินในแต่ละครั้งโดยมีบางครั้งไม่ยอมจ่ายก็จะถูกลดชั้นลงแล้วอ้างว่าทำเรื่องไม่ถูกต้องหรือว่าไม่เข้าเกณฑ์ตามระเบียบซึ่งที่ผ่านมามีผู้ต้องขังต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่เรือนจำรายดังกล่าวแล้วหลายคนนะคะ ส่วนกรณีอดีตผู้ต้องขังรายนี้มีโทษจำคุก ยี่สิบสาม ปี สี่ เดือนแต่จำคุกจริงแค่ สาม ปีกว่าฟังดูแล้วลดลงมาเยอะเลยนะคะจาก ยี่สิบสาม ปี สี่ เดือนเหลือแค่ สาม ปีกว่า อดีตผู้ต้องขังคนดังกล่าวนะคะบอกว่าระหว่างอยู่ในเรือนจำได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังผู้บัญชาการเรือนจำแล้วให้ตรวจสอบ พอยื่นหนังสือไปเนี่ยเรื่องก็เงียบหายไปกระทั่งได้ทำเรื่องไปถึงปลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งทางกระทรวงได้รับเรื่องแล้วแต่เรื่องก็เงียบหายไปอีกทั้งที่เจ้าหน้าที่เรือนจำรายดังกล่าวก็รับสารภาพในขั้นตอนของการสอบสวน จึงเข้าร้องเรียนกับนายอัจฉริยะพาเข้าแจ้งความตรวจสอบเรื่องดังกล่าวเพราะคิดว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเพียงเจ้าหน้าที่ในดังกล่าวนั้นเพียงคนเดียวอาจมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงและระดับกระทรวงเกี่ยวข้องอีกจำนวนมากไปฟังเสียงของผู้ร้องเรียนกันหน่อยค่ะ
นักโทษทุกคนนะครับก็เหมือนกับโดนบีบบังคับอยู่แล้ว นะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อรองอะไรเพราะบางคนไม่จ่ายก็ไม่ได้ขึ้น ใช่ไหมครับบางคนไม่ได้จ่ายก็ไม่ได้ขึ้น แต่พอจ่ายก็ขึ้นกรณีผมเนี่ยผมก็ต้องยอมจ่ายภาวะจำยอมครับ อ่ายอมจ่าย แต่จ่ายแล้วไม่จบนะครับอ่ามันจะมีเอกสารประกอบอยู่ จ่ายแล้วไม่จบพอผมขึ้นถึงชั้นเยี่ยมแล้วตามวาระขึ้นถึงชั้นเยี่ยม สุดท้ายลงชั้นผม ลงมาอยู่ชั้นดี เพื่อเรียกรับผลประโยชน์อีก เพราะเรื่องนี้ผมร้องให้ตรวจสอบมาประมาณเกือบเกือบสามปีแล้วครับ อ่าเงียบหายนะครับทุกคนก็บ่ายเบี่ยงแม้แต่ผู้บัญชาการเรือนจำปัจจุบันเนี่ย ก็บ่ายเบี่ยงไม่สอบสวนนะครับผมเลยมาร้องเรียนเพื่อให้ช่วยให้สื่อมวลชนที่อาจช่วยตรวจสอบหน่อยครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบกปปปจะรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวไว้พิจารณาและเสนอให้ผู้บังคับการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงหากพบว่ามีความผิดจริงก็จะเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมและจะเสนอไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้มูลความผิดตามขั้นตอนต่อไปนะคะหลายคนก็มองได้หลายแง่นะคะในส่วนของผู้ต้องขังเองเนี่ยสมมุติว่าคือจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นเป็นผู้ต้องขังที่เป็นบุคคลที่โดนเรียกเงินแล้วหลังจากนี้ล่ะในกระบวนการยุติธรรมจะต้องกลับไปรับโทษเหมือนเดิมไหม
อืม
นะคะ
ก็มีตั้งตั้งข้อสังเกตกันเยอะหลายประเด็นนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าด้วยปัจจัยด้วยเหตุที่มาที่ไปเนี่ยน่าสนใจนะฮะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับกระบวนการทางกฎหมายแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรับโทษเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเช่นกันสำหรับคดีนี้นะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็รับเอาไว้ละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคงจะได้ติดตามความคืบหน้ากัน